ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะตัวเอง สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ สบายดีไหมคะ ค่ำๆวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ นางฟ้ามาส่งเสียงจุกรูจุกรูให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันฟินฟินระมุนต่อใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ น่ารักจิงกระเบลมากนางฟ้าอ่านแล้วก็ตอบทุกคนนะคะ วันนี้ก่อนที่นางฟ้าจะไปจ็อกกิ้งนะคะ มี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ในชื่อ topic คืออะเฮือเขาหลงไหลในเสน่ห์ใดในตัวคุณมากๆ ในชื่อคือ เสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขานั้นหลงไหลมากๆนะคะ เรามาอ่านกันพลังงานไพ่สำรับนี้ Movie Tarot อ่านกันทีละใบเลยนะคะ เรามาดูซิคนคนนั้นหรือใครก็ไม่รู้คุณผู้ฟังอาจจะแบบว่ามีหลายคนที่หลงเสน่ห์ก็ไม่รู้สินะ เขาคนนั้นเป็นใคร เลขวันเดือนปี ปีนักษัตรหรือว่าบริบทในคำพูดที่นางฟ้าสื่อสารมาผ่านไพ่นั้นจะบอก FC เองนะคะว่าเขาหลงไหลเสน่ห์ใดในตัวคุณนะคะ มาค่ะกับพลังงานใบแรกค่ะ เสน่ห์ใดในตัวคุณนะคะ ที่เขาและนางฟ้านั้นหลงไหลมากๆเลยเรามาดูซิอ๋อพลังงาน Wheel of Fortune เสน่ห์ใดในตัวคุณหรอที่เขาหลงไหลมากๆ การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การวนเวียน การแบบว่าทำอะไรให้เขารำลึกถึงนึกถึงเสมอ Wheel of Fortune หากแม้ว่าเป็นคนที่แบบว่าเคยรู้จักมักจีเคยสนิทแม่แนบชิดสนิทกายกับคุณนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะลืมตัดใจหรือว่าเลิกคิดถึงคุณได้เลย ความน่ารักความจิตใจดี ความสู้ ความแบบไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ความตรงเวลา ความแบบว่าพูดจาดี ความแบบว่าใช้จริตมารยาร้อยเล่มเกวียนของคุณ การแบบ balance ชีวิตของคุณทุกสิ่งอย่างเลยที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับคุณนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บริบทในการไปเที่ยว กินข้าว ทำอาหาร หรือว่าออกกำลังกาย หรือว่าการอยู่ด้วยกันแบบฉันแบบแฟน คนรู้จัก หรือแม้กระทั่งเวลาที่เขาชวนคุณออกงานออกสังคมนะคะ คุณวางตัวดีมากๆ และเขาเลยรู้สึกว่าอยากทำซ้ำอะอยากชวนคุณอีกอะเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อไปไหนกับคุณน่ะ เขาหลงไหลเสน่ห์ใดในตัวคุณคือการวางตัว การอยู่ในสังคม การ balance ชีวิต แล้วก็การพูด การแบบว่าทำตัวน่ารักนุ่มนิ่มปุ๊กปิ๊กของคุณเนี่ยค่ะ มันทำให้เขาอยากเจออยากชวนคุณแบบเหมือนแบบว่า อ๋อ สมมุติว่าอาทิตย์หน้ามีงานแต่งนะ อู้อาทิตย์นู้นไปงานบวช list ของเขาอะงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ บุญบั้งไฟบุญผลาใดๆก็แล้วแต่จะต้องมีคุณอยู่ในชีวิตและที่สำคัญนะคะ passion ที่เขาแบบได้แบบ so sweet กับคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแบบว่า เธอเนี่ยไม่เคยขาดตกบกพร่องเรื่องใดเลยนะเป็นว่าที่ภรรยาสามีเป็นว่าที่แม่ศรีเรือนของเราทีเดียวเชียวเวลาที่คนคนนี้นะคะจะต้องกลับบ้านแบบสมมติว่าหมดเวลาในการที่จะอยู่ด้วยกันแล้วพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานแยกย้ายกันไปทำงานเขารู้สึกแบบไม่อยากกลับงอแงเสพติดเพราะว่าความน่ารักนุ่มนวลปุ๊กปิ๊กความชุ่มชื่นของคุณเนี่ยมันทำให้เขาแบบอยากอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา ไปด้วยกันไหมไปอยู่บ้านเราไหมเดี๋ยวตอนเช้าพี่ขับรถไปส่งไม่ได้อยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดเขาหลงไหลทุกสิ่งที่เป็นคุณเลยค่ะมันทำให้เขาอยากมาเจออยากให้มีวันหยุดเร็วๆมาเจอกันอีกนะจะได้พูดคุยบอกเล่า90กันนะคะคนที่เข้ามาฟังอาจจะฟังได้ทุกท่านเลยนะคะ Wheel of Fortune ใครต่อใครก็อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณเพราะว่าการวางตัวของคุณนั้นมันลึกล้ำดำดิ่งและมันทำให้เขารู้สึกแบบคิดถึงและอยากมาเจออีกบ่อยๆนะคะ ไปต่อนะคะเขาคนนั้นเนี่ยเขาที่อยู่ในใจคุณเนี่ยหลงไหลเสน่ห์ใดในตัวคุณอีกโอ้พลังงานของอัศวินถือไม้คุณเป็นคนที่เก่งค่ะคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อคุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้บึกบึนคุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแบบอวบอ้วนหรือว่าจ้ำม่ำหรือถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายหุ่นหมีแข็งแรงกำยำเขาหลงไหลในสรีระท่าทางเขาสวยหมวยอึมแข็งแรงกำยำหุ่นหมีน่ากอดของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำงานแบบอุ้ยเขาเห็นแล้วแบบเหงื่อหยดเนี้ยเห็นเหงื่อของคุณนี่เขาก็แบบโอ้เคลิ้มเลยอะพลังงานแบบอยากจะเอาผ้าชุบน้ำชุบน้ำแข็งเอาไปเช็ดเหงื่อซับเหงื่อให้ สิ่งที่เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะ activity หรือว่าการแบบว่าโยกย้ายส่ายสะโพกของคุณน่ะมันทำให้เขาแบบว่าเคลิบเคลิ้มเพลินสมมติว่าไปไหนด้วยกันไปออกกำลังกายด้วยกันเวลาที่คุณวิ่งนำไปอย่างเงี้ยอุ้ยชอบจังเลยอะเก่งจังเลยอะเขาดูแล้วเขาก็เพลินนะคะเห็นคุณแบบใส่ตุดดุกดิกอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณเนี่ยมันช่างเพลินไปหมดเลยเวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะด้วยนิสัยที่แบบว่าเป็นคนที่ไม่ย่อท้อสู้บึกบึนอึดของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแบบปลื้มอะค่ะชวนคุณไปไหนคุณก็เดินได้ไม่เบื่อชวนคุณไปไหนคุณก็บอกว่าไม่บ่นไม่อะไรเลยนะคะนี่คือสิ่งที่เขาหลงไหลในตัวคุณมากๆนะคะ ไปต่อนะคะ <coughs> เสน่ห์ใดในตัวคุณนะคะที่เขาหลงไหลมากๆเลยเรามาดูซิ โอ้พลังงานของ The Fool ดูสิคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินธาตุลมนะคะ The Fool ราศีเมถุนพลังงานของ ราศีเมถุนหรือว่าชาวธาตุดินธาตุลมได้นะคะความเป็นอัศวินถือไม้เขาหลงไหลในไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณเขาหลงไหลในความแบบว่า ดูเจ้าชู้นิดๆกะล่อนหน่อยๆดูแบบว่าเป็นคนมีแผนคุณอาจจะเป็นคนที่มีแผนในหัวแต่ว่าแผนของคุณน่ะน่ารักหรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนกรุ้มกริ่มเขาหลงไหลในความกรุ้มกริ่มยิ้มหวานยิ้มสวยหรือบางทีนะคะคุณอาจจะไม่พูดหรอกแต่เวลาคุณพูดทีก็โอ้โหเหมือนพิกุลร่วงออกมาจากปากเลยอ่ะคุณเป็นคนที่พูดเก่งน่ารักบางทีนะคะสิ่งที่เขาหลงไหลนะคะการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกายหยาบอ่ะการใช้แรงสั่นสะเทือนของคุณน่ะก็อย่างที่บอกไม่ว่าจะออกกำลังกายทำงานแบบโอ้เก็บผ้าทำกับข้าวหรือว่าแบบถูบ้านหรือประมาณว่าล้างรถยืนล้างรถยังเซ็กซี่ยังหล่อเลยคนอะไรนะคะนี่คือพลังงานของเขาหลงไหลสิ่งใดในตัวคุณก็ทุกสิ่งที่คุณเป็นดูแบบกรุ้มกริ่มดูเจ้าชู้นิดๆทะเลนหน่อยๆแบบหัวเราะยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ยแบบพลังงานมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของคุณน่ะไปไหนใครต่อใครก็พูดถึงใครต่อใครก็ถามถึงคุณกับเขาอาจจะเกิดราศีเมถุนราศีกันราศีมังกรนะคะแล้วก็ราศีพฤษภหรืออาจจะเกิดปีจอปีลิงปีวัวปีงูนะคะแล้วก็ปีเสือได้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะเพลิดเพลินจำเริญหัวใจมากๆเวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณหรือบางทีการที่คุณไป connect กับใครแล้วเขาไปเป็นเพื่อนคุณน่ะเวลาที่คุณคุยกับเพื่อนคุยกับคนรอบข้างหรือลูกค้าเนี่ยคุณมี trick คุณมีแบบ space ในการเข้าถึงคนเหล่านั้นแล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบอึ้งอ่ะอู้อยู่กับเขาอยู่กับคุณเนี่ยก็ตะมุตะมิปุ๊กปิ๊กทำตัวแบบกะล่อนนิดๆเจ้าชู้หน่อยๆแต่อยู่กับคนอื่นดูซีเรียสจริงจังดูแบบเคร่งขรึมเป็นการเป็นงานนี่คือสิ่งที่เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะวางตัวเนียบเฉียบเป๊ะทุกองศาเลยนะคะ ไปต่อนะคะ <coughs> เสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาคนนั้นเนี่ยเขาคนไหนก็ไม่รู้ว่าหลงไหลมากๆโอ้ราชินีถือเหรียญดูสิเธอสวยเธอเก่งเธอหาเงินเก่งเธอสวยจากข้างในเธอดูแพงเขาหลงไหลในความสรีระทรวดทรงองค์เอวดูสวยดูแพงการวางตัวการใช้ของใดๆของคุณนะมันเป๊ะไปหมดเลยมันเป็นอะไรที่แบบโดนใจคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบว่า ทำให้แบบว่าเขารู้สึกเคลิบเคลิ้มเวลาที่อยู่กับคุณเช่นเวลาที่เขาไปไหนกับคุณนะคะสมมุติว่าคุณแบบอ้อนเขานิดนึงเนี่ยคุณทำให้เขารู้สึกอยากจ่ายอยาก offer อยากซื้อให้เขาอยากเป็นสายเปย์ในชีวิตคุณเขาหลงไหลในความขี้อ้อนของคุณและที่สำคัญถ้าคุณทำงานทำอะไรอ่ะเขาสงสัยว่าคุณเนี่ยทำไมเก่งจังหาเงินเก่งจังไม่ใช่แค่เขาอยากให้ offer คุณอย่างเดียวคุณก็ยังหาวิธีหาตังค์ของคุณได้เขาหลงไหลในสรีระทรวดทรงองค์เอวที่ดูสวยดูแพงคำพูดที่ดูสวยดูแพงและที่สำคัญการใช้เงินการหาตังค์ของคุณน่ะมันทำให้เขาบรรเจิดค่ะบรรเจิดดูแบบว่าโอ้ดูเตลิดเปิดเปิงหมายความว่าแบบถ้าหากว่าเขาได้เป็นแฟนคุณได้เป็นสามีภรรยาของคุณเนี่ยอู้สบายใจนอนตายตาหลับแล้วไม่ใช่ว่าจะได้เกาะคุณกินไปจนแก่แต่แบบเหมือนแบบว่า คุณน่ะเป็นคนที่บริหารเงินเก่ง หาเงินเก่ง แล้วก็แบบว่าใช้เงินเป็นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาหลงใหลในตัวคุณ เขาเลยอยากให้อยากเปย์คุณน่ะเปรียบเหมือนนักบัญชี นักธนาคารประจำตัวเขา คุณเปรียบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่วางแผนนักวางแผนด้านการเงินให้กับเขานะคะ นี่คือเสน่ห์ความเฉียบความเป๊ะของคุณที่เขาหลงใหลคลั่งไคล้มากๆนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะคะ ไปต่อค่ะ เสน่ห์ใดในตัวคุณเนี่ยที่เขาคนนั้นเนี่ยหลงใหลคุณมากๆเลยเรามาดูซิโอ้พลังงานของสามไม้ เธอมีแผน เธอเก่ง เธอแบบ เวลาไปเที่ยวกับเธอนะ เธอทำให้ในกลุ่มในสังคมในสภาพแวดล้อมตรงนั้นดูสนุกสนาน เวลาเธอแต่งตัวออกจากบ้านใส่ชุดอะไรไป ไปเที่ยวไปคาเฟ่ไปภูเขาทะเลน้ำตกใดๆก็แล้วแต่ มันทำให้เขารู้สึกไม่เบื่อเลยการเดินทางไปไหนกับคุณนะคะสามไม้คุณอุปอาจจะเกิดราศีมีนนะคะ อาจจะเกิดธาตุน้ำราศีมีน เขาอยากบอกว่าทุกที่ถนนที่ไปกับคุณทุกๆการท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทางเนี่ย คุณเป็นแผนที่ทำให้เขามีความสุขและอยากออกเดินทางอยากลางานอยากลาพักร้อน คุณคือความสนุกสนาน นี่คือสิ่งที่เขาหลงใหลในตัวคุณ แบบต่อให้นอนหรู กินหรูอยู่แพงคุณก็ทำได้ โอเค อย่างสวยงามวางตัวดีต่อให้แบบว่าติดดินแบบโอ้ปักเต็นท์นอนแบบแคมปิ้งอะไรเงี้ยคุณก็ทำได้สนุกสนานคุณมันเป็นสายลุยตัวจริง เรียบหรูดูดีแล้วก็ลุยในคนคนเดียว เขาหลงใหลในความแบบว่าสองคนในร่างเดียวของคุณ คุณ balance ชีวิตเก่ง คุณมี passion และที่สำคัญ มุมมองในการแบบว่าท่องเที่ยว การใช้ชีวิตหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนั้น คุณเก่งฉลาดเฉียบคุณน่ะเป็นคนที่เอาอยู่ทุก ทุก moment ทุกทริปเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาหลงใหลในตัวคุณนะคะ ไปต่อนะคะดูซิเขาคนนั้นเนี่ยหลงไหลสิ่งใดในตัวคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยเรามาดูซิโอ้พลังงานของ Temperance คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุไฟ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายราศีธนู สิ่งที่เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะ ดูมีสองถ้วยซ่อนอยู่ เขาหลงไหลเขาอยากได้คุณเป็นแฟนเขาอยากได้คุณเป็น soulmate twin flame คู่จิ้นคู่แท้ คุณเนี่ยเป็นคนที่มี sense มีจิตวิญญาณที่งดงาม คำพูดของคุณนะคะ มันทำให้ใครต่อใครตื่นรู้ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสายฮิว คนที่เข้ามาฟังอาจจะทำงานเกี่ยวกับการพูด หรือมีบริบทในการร่ายมนต์ร่ายเสน่หาให้ใครได้ฟัง เสียงของคุณเนี่ยมันทำให้เขาหลงไหลมากๆ เสียงเพราะเสียงกังวาน และสรีระกายหยาบกายทิพย์ของคุณจิตใจของคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าสบายใจจังเลยเมื่อได้เป็นเพื่อนคุณได้คบกับคุณได้เป็นคนรักของคุณนะคะ สิ่งที่เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะ ความเก่งฉลาดคุณเนี่ยเป็นตัวเต็งตัวท็อปขององค์กร เป็นตัวเต็งตัวท็อปของเพื่อนเรียนในหมู่คณะในบ้านในหมู่บ้านเลยทีเดียวเชียวหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือเปล่า ใครต่อใครถึงให้เกียรติให้ค่าแล้วก็ให้ความนิยมชมชอบคุณเนี่ยค่ะ เขาอยากบอกว่าเซนส์และจิตวิญญาณหรือคุณอาจจะมีณหน้าทองสาริกาลิ้นทองที่มันทำให้เขาฟังแล้วเขารู้สึกชื่นใจรู้สึกปล่อยวางรู้สึกแบบว่าอยากเป็นเช่นคุณนะคะ เขาหลงไหลในตัวคุณจนเขารู้สึกว่าเสน่หาที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยมันทำให้เขามองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นไอดอลเป็นแพลตฟอร์มที่เขาอยากจะมีแบบคุณบ้างนะคะ หากแม้ว่าคุณเป็น อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็น trick เป็นคนที่ มี space ในโซเชียลเป็นคนที่ให้มี FC ติดตามมากมายเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ใดๆก็แล้วแต่ค้าขายออนไลน์หรือว่าเป็นนักธรรมะนักปฏิบัติธรรมเป็นคุณครูสมาธิใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเขาอยากบอกว่าเมื่อได้ฟังคุณพูดได้เห็น <coughs> บทบาทที่คุณร่ายลงมาใน หน้าจอคอมหน้าจอมือถือของเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแบบโอ้โหซูฮกจริงๆเลยนี่คือสิ่งที่เขาหลงใหลในตัวคุณคุณเป็นคนจริงคุณศึกษาข้อมูลเก่งเวลาคุณโพสต์อะไรหรือว่าจะพูดอะไรลงโซเชียลคุณมักจะมีองค์ความรู้ที่ทำให้เขาคาดไม่ถึงนะคะเรื่องบางเรื่องเขาไม่เคยรู้มาก่อนบางทีเขาอาจจะได้รู้จากสิ่งที่คุณพูดคุณโพสต์นะคะนี่คือเสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาหลงไหลมากๆการมีปิยวาจามีองค์ความรู้การมีสเปซการมีแบบว่าเซนส์และจิตวิญญาณที่สามารถถ่ายทอดให้ผู้คนรอบข้างนั้นฟังและเขาก็ฟังแล้วมีความสุขมากๆด้วยนะคะและอีกสิ่งหนึ่งคือการตักเตือนการที่คุณตักเตือนใครต่อใครเรื่องดีๆนั้นเขารู้สึกหลงไหลว่าโอเคมีคนฟังคุณนะและนำไปทำในสิ่งที่คุณบอกคุณเล่าอาจจะเตือนเขาว่าแบบอย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนี้นะให้หาวิธีอย่างนั้นอย่างนี้และมันก็ทำให้เขารู้สึกแบบสบายใจคนเหล่านั้นสบายใจเนี่ยแหละค่ะคือเสน่ห์ในตัวคุณที่เขาเหล่านั้นหลงไหลมากๆคุณเป็นความชุ่มชื่นชื่นใจคุณเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวใจและที่สำคัญความ balance การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยความสองถ้วยที่คุณถืออยู่เนี่ยชีวิตคุณเนี่ย balance ต่อให้คุณไม่ได้รวยล้นฟ้าไม่ได้บอกโอ้นั่งเบนซ์ขับรถหรูอยู่บ้านเป็น10ล้านคุณก็มีวิธีที่จะหาความสุขอย่างพอเพียงให้คุณและมันทำให้คุณดูสวยดูแพงดูเลอค่ามากๆในสายตาผู้คนหรือคนที่ร่ำรวยกว่าคุณนะคะคุณเป็นคนที่ใครต่อใครมองว่าโอ้โหเลอค่ามากๆที่สุดนี่คือเสน่ห์ในตัวคุณที่เขาเหล่านั้นหลงไหลแล้วก็คนที่รักคุณเนี่ยชื่นชมปลื้มในตัวคุณมากๆเลยนะคะคุณอาจจะเป็นนักจิตวิทยาเป็นนักกีฬาเป็นนักแสดงนักร้องหรือว่านักพูดที่ทำให้ใครต่อใครเนี่ยจดจำคุณได้ทั้งกายทิพย์กายภาพโมเมนต์ของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแบบอยากฟังซ้ำอยากเจออีกอยากทำอะไรกับคุณซ้ำๆอยู่ร่ำไปนะคะเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune ใบแรกออกมาคุณเป็นคนที่ยืนหนึ่งในหัวใจเขาอยากทำ activity ทุกสิ่งอย่างคือประมาณว่าอยากมีคุณอยู่ในชีวิตในทุกๆวันนั่นแหละค่ะนี่คือเสน่ห์ในตัวคุณที่เขาหลงไหลคลั่งไคล้เคลิบเคลิ้มอยากครอบครองมากๆนะคะ ไปต่อนะคะ เสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาหลงไหลมากๆ เดี๋ยวเราจะใช้สำรับต่อไปใช้ใบนี้สำรับนี้ Tarot Movie ใบสุดท้ายอ๋อดูสิ High Priestess ก็อย่างที่บอกอะเห็นปะคุณอาจจะเกิดวันอาทิตย์สีแดงอาจจะเกิดวันอาทิตย์ วันศุกร์นะคะ วันอังคาร วันพุธ วันเสาร์ วันพฤหัสได้ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนจิตใจดี อยู่กับคุณแล้วมันอบอุ่นรู้สึกปลอดภัย ทุกๆ ครั้งนะคะ เขาบอกเลยเสน่หาในตัวคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัย ต่อให้ไม่ได้แบบมีความต้องการด้าน 18 บวกเท่านั้นนะ ใช่ 18 บวกมันก็ใช่การได้ skinship กันได้ถูกเนื้อต้องตัวอยู่ใกล้ๆคุณมันเพลินน่ะ มันแบบไม่เบื่อ มันนุ่มนิ่มนุ่มนวลคุณอาจจะเป็นคนที่ผิวพรรณดีสวยขาว เนียนไม่ค่อยมีขนอะไรเขาเลยอยากลูบไล้ในตัวคุณแต่มากกว่านั้นนะคะ สิ่งที่เขาหลงใหลในตัวคุณคือมารยาทกิริยาที่ชดช้อยอ่อนนุ่ม เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนางในวรรณคดีอะบางคนคุณอาจจะเรียบร้อยเหมือนนางในวรรณคดีสวยน่ารักพูดดีคนก็แบบว่าเหมือนโดนโอ้ปึ้งเหมือนโดนเสน่หาฟาดใส่หน้าอย่างจัง ประมาณว่าโอ๊ยทำไมคุณถึงได้เป็นคนแบบนี้นะทำไมถึงได้มาเจอคุณเช่นนี้นะทำไมถึงอยากได้อยากครอบครองอยากเป็นเจ้าของหัวใจร่างกายคุณได้ขนาดนี้นะ นี่คือเสน่หามนตราในตัวคุณที่มันลึกลับ มัน deep ที่ใครต่อใครอยากจะค้นหาว่าคุณเป็นใครมาจากไหน ลูกเต้าเหล่าใครนะทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงได้ประดิษฐ์บรรจงคุณออกมาได้งดงามเช่นนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาหลงใหลในตัวคุณ องค์ความรู้แล้วก็การมีศีลที่งดงาม คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาจะมองแล้วว่าเขาดีพอไหม เขาศีลเสมอคุณไหม ถ้าอยู่ในชีวิตคุณจะทำให้คุณดู drop ดูดับลงไหม เขารู้สึกประหม่า สิ่งที่ผู้คนรอบข้างหรือเขาคนนี้หลงใหลในเสน่ห์คุณนะคะ คือเขาอะคุณน่ะทำให้เขารู้สึกประหม่าทุกครั้งเวลาที่ได้เจอคุณ <coughs> ก็คุณดูสวยดูแพงดูเลอค่าดูแบบดูดีดูดีอะจนทำให้เขารู้สึกแบบว่าตัวเล็กตัวน้อยมากๆเลยเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ บางคนเนี่ยไม่ค่อยอยากเปิดหน้าหรอกเวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณถ้าถ่ายรูปกับคุณเนี่ยเดี๋ยวขอใส่แมสขอใส่แว่นก่อน เดี๋ยวความสวยของคุณเนี่ยมันจะฟาดรังสีออร่าความแบบว่าน่ารักความเกินเบอร์ของคุณน่ะมันจะฟาดใส่เขานะคะ ตัวตนของคุณอาจจะเป็นคนชอบสีแดงแบบชอบใส่เสื้อผ้าหรือว่าสะสมแบบของสีแดงกำไลข้อมือหรือว่าสร้อยหรือว่ามีอะไรสีแดงติดตัวพกตลอดหรืออาจจะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ นี่คือพลังงานของคุณเขาหลงใหลเสน่ห์ใดในตัวคุณเสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาหลงใหลมากๆก็คือ กายหยาบกายทิพย์ปิยวาจาวจนภาษา การวางตัวแล้วก็ความนุ่มนิ่มนุ่มนวลละมุนของคุณที่เขาอยู่ด้วย อยู่เท่าไหร่ก็ไม่เบื่ออยู่กับคุณเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าเบื่อนะคะ บางทีเซนส์และจิตวิญญาณของคุณอาจจะเบิกเนตรทำให้เขาแบบมีตรงมีตังด้วยก็เป็นไปได้บางคนอาจจะมีเซนส์เคยบอกลอตเตอรี่เขา บอกโชคลาภเขา เขาเลยหลงไหลโอ้อยู่กับคุณเนี่ยเหมือนมีแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆนะคะ เลข3ราศีมีนนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณอาจจะเกิดวันจันทร์วันอาทิตย์นะคะ ขอพลังงานไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ เสน่ห์ในตัวคุณนะคะ ที่เขาคนนี้หลงไหลมากๆเลยเรามาดูซิ พลังงานพี่ไพ่นะคะ <coughs> เสน่ห์ลึกลับ น่ารัก เซ็กซี่ ดึงดูดใดในตัวคุณที่เขาเนี่ยหลงไหลมากๆอ้อพลังงานของ7ถ้วย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีช้อยมีตัวเลือก มีอะไรให้ทำหลายสิ่งหลายอย่าง เขารู้สึกว่าเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยใครก็อยากจะหยิบยื่นสิ่งนั้นสิ่งนี้มาให้คุณเลือก งานหลายงาน งานอดิเรก เขารู้สึกว่าหลายสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นวาดรูปปลูกต้นไม้ร้องเพลง ประดิษฐ์ประดอยถัก knitting ร้อยหิน แบบ เลี้ยงสัตว์ แบบออกแบบเสื้อผ้า หรือบางทีคุณอาจจะชอบอ่านหนังสือชอบฝึกเขียนบทกลอน โอ้หลายสิ่งในตัวคุณเนี่ยทำไมวันหนึ่งเนี่ยคุณทำอะไรเยอะแยะมากมาย หรือบางทีคุณอาจจะทำขนมทำอาหารทำเมนูคลีนทาน ปลูกผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเสน่ห์ที่คุณทำเวลาที่คุณอยู่บ้านเนี่ยนอกจากเวลาคุณไปทำงานคุณยังเก่งแล้วอยู่บ้านคุณยังมี activity มีงานอดิเรกมากมาย หรือบางคนอาจจะเปิดช่องดูดวงอ่านไพ่ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนนางฟ้า นี่คือเสน่ห์ที่เขาหลงไหลคุณใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ คุณมีสิ่งให้ทำเสมอจนเขารู้สึกว่าเขาแบบว่าตัวเล็กตัวน้อยไร้ค่าไปเลย เมื่อเทียบกับคุณนะคะ และทุกสิ่งอย่างที่คุณทำเนี่ย มันนำมาด้วยอำนาจเงินตรา มันนำมาด้วยอำนาจ FC โอ้ มีคนอยาก support offer คุณมากมาย นี่คือสิ่งที่เขาหลงไหลแล้วก็ยืนพินิจพิเคราะห์ว่า โอ้โห ถ้าได้ครึ่งคุณนะ คงจะโก้น่าดูเลย คงจะดูดีดูดีชีวิตคงไม่น่าเบื่อไม่ต้องมานั่งเป็น introvert เหงาเศร้าอยู่คนเดียว เขาประทับใจหลงไหลเสน่ห์ในตัวคุณคือคุณสามารถหาหลายสิ่งหลายอย่างทำในแต่ละวันโดยที่ไม่ทำให้ตัวเองดูน่าเบื่อหรือว่าแบบว่าเหงาหงอยเลยนะคะ คุณน่ะไม่เคยเหงาเลยใช่ไหม เขาอยากรู้ว่าคุณเนี่ยคำว่าเหงาของคุณสะกดยังไงหรอ แบบว่างจากตรงนี้ก็ไปทำตรงนั้น ว่างจากตรงนั้นก็มาทำตรงนี้ อู้ everything jingle bell นะคะ คุณอาจจะเป็นคนเกิดธาตุน้ำมาอีกแล้วราศีมีน ราศีกรกฎ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข3หมายเลข7 13 17นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาหลงไหลในตัวคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ เสน่ห์ใดในตัวคุณนะที่เขาคนนั้นเนี่ยทั้งรักทั้งคลั่งไคล้ทั้งหลงไหลมากๆ เกินต้านเกินเบอร์ไปกว่าคนอื่นเลยอะ พลังงานของเด็กถือถ้วย คุณอาจจะเป็นคนที่หน้าเด็กก็อย่างที่บอกอ่ะ คุณอาจจะเป็นแบบว่าสืบเชื้อสายมาจากแบบว่าคุณยายวรนาถหรือเปล่านะ กินตะขาบหรือเปล่า ตะขาบดองไม่ใช่ เขาหลงไหลในความน่ารักหน้าเด็กความตำตัวปุ๊กปิ๊กตะมุตะมิของคุณน่ะ <coughs> คุณหน้าเด็กขี้อ้อนน่ะ แบบสมมติว่าคุณอายุ 30-40 บวกนะ คุณหน้าเด็กกว่าอายุเป็น 10 ปีเลย เขาอยากรู้ว่าคุณมีทริค มีวิธีดูแลตัวเองยังไง แต่เขาก็ไม่แปลกใจหรอก เพราะความเจ็ดถ้วยของคุณน่ะ สมมติว่ามีเท้ากาขึ้นน่ะ คุณก็หาวิธีเอาแตงกวามาโปะ สมมติว่ามีฝ้าขึ้น คุณก็คงเอามะเขือเทศมาโปะ สมมติว่าหน้าเหี่ยว คุณก็คงแบบว่าเอาโยเกิร์ตผสมน้ำผึ้งบีบมะนาวใส่มามาร์กหน้า เขารู้แหละว่าคุณน่ะคงเป็นคนทาครีมแบบชอบดูแลตัวเองอะไรเงี้ย ปฏิบัติพัดวีตัวเอง คุณน่ะอาจจะหน้าเด็กแล้วก็นิสัยเหมือนแมวแบบทำตัวมุ้งมิ้งกุ้งกุ้งกิ้งปุ้งปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะขี้อ้อนชอบแบบว่าดูแลผิวพรรณเขาเลยแบบ หลงใหลในความน่ารักหน้าเด็กขี้อ้อนผิวพรรณนุ่มนวลแล้วก็คุณอาจจะชอบดูรายการสารคดีเกี่ยวกับเด็กก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะสะสมตุ๊กตาลาบูบูหรือว่าตุ๊กตาเป็ด เป็ดแบบหน้าเหมือนน้องอบิเกลอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะสะสมอะไรที่มันแบบโมเดลของเล่นอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยรู้สึกว่าคุณแปลกดีนะ คุณเป็นคนเก่งนะ แล้วคุณก็ยังสะสมอะไรแปลกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาหลงใหลในตัวคุณแล้วอยู่กับคุณสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะหัวเราะกันแบบมีเรื่องให้ชวนคุยมีเรื่องให้หัวเราะตลอดเวลา เวลาที่คุยถึงเรื่องตอนเด็กๆ คุณกับเขามักจะมีเรื่องราวที่แบบว่าบอกเล่า90สู่กันฟังแล้วมันทำให้เขาแบบหลงใหลในตัวคุณ อุ๊ย สงสัยแล้วตอนอนุบาลเนี่ย คุณจะต้องน่ารักแน่เลย ขี้มูกป่องขี้แยหรือว่าชอบเดินกินถั่วในห้องเรียน แอบกินทอฟฟี่อะไรเงี้ย เขาหลงใหลในคำพูดเรื่องเล่าของคุณที่บริบทในการแบบว่าสืบสานอดีตของคุณนะที่ทำให้เขารับรู้นะ เขาชอบมากๆเลย นี่คือความน่ารัก ความจุ้มปุ๊ก ความปุ๊กปิ๊ก ความแบบว่าตะมุตะมิที่เขาแบบหลงใหลในตัวคุณก็คือ องค์ความรู้และความเด็กน้อยในตัวคุณนั่นเองนะคะ อยากจะโอบอุ้ม อยากจะปกป้อง อยากจะเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ ไม่อยากให้ยุงไต่ไรตอมเลย นี่คือสิ่งที่เขาหลงใหลเลยในตัวคุณนะคะ โดยเฉพาะร่างกายรูปร่างผิวพรรณหน้าตาเนี่ยเนียนไปหมดเลย นุ่มไปหมดเลย ชอบจริงๆเลยนะคะ <coughs> ไปต่อนะคะ ขอพลังงานอีกหนึ่งใบนะคะ ดูซิ เสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาหลงใหลมากๆ อ๋อ พลังงานของ Seven of Swords เลข 7 คุณกับเขาอาจจะ ตัวตนของคุณนะคะ หรือตัวตนของเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมเลข 7 นะคะ ลมไปถึงตุลกุม เขาอยากบอกว่า เวลาที่เขามีปัญหาเจออุปสรรคใดๆในชีวิตนะ แค่โทรหาคุณ แค่ไลน์หาคุณ แค่บอกคุณเนี่ย คุณจะช่วยเขาทันทีเลย ช่วยหาทางออก สมมุติว่าโอเค ถ้าสมมติว่าเขาติดขัดเรื่องเงินอะไรนะ คุณจะไม่ถามเหตุผลหรอกถ้าโอนให้ได้ถ้ามีเดี๋ยวนั้นนะ คุณก็โอนให้ช่วยเหลือเขาเต็มที่ หรือบางทีคุณเป็นคนที่ขี้สงสาร แบบเห็นเขาแบบว่าล้อยางแตกอะไรเงี้ย เอาไปซ่อมรถ เอาไปทำนู่นนี่นั่น คุณจะคอยแบบเสนอนู่นนี่นั่นให้เขา คนคนนี้นะคะ เป็นคนไปไหนจากคุณไม่ได้เลย หลงไหลในความใจกว้างใจดีสายเปย์ และที่สำคัญเป็นคนที่ช่วยเหลือ เวลาที่เขาไม่สบายนะ คุณก็จะบอกเขาเดี๋ยวไปซื้อยาให้นะ เดี๋ยวไปเช็ดตัวให้ ทำสิ่งนั้นต้มข้าวต้มไม่กิน นี่คือสิ่งที่เขาหลงไหล แล้วมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะตัดใจหนีคุณ move on เลิกห่างจากคุณได้เลยค่ะ คนคนนี้รู้สึกว่าคุณคือบ้าน คุณเปรียบเสมือนบ้านที่เขาอยากกระโดดโลดเต้นอยากเดินทางไปหาดูสิเพื่อนฝูงเขาก็แบบห้ามเขาโอ๊ยอย่าไปเลยไปบ่อยเดี๋ยวพ่อแม่เขาก็ว่าหรอก เขาหลงไหลเสน่หาในตัวคุณทุกสิ่งทุกตรงแม้กระทั่งที่คุณอยู่ เพราะว่าคุณเปรียบเสมือนเหมือนบ้านอีกหลังของเขานะคะ จนเพื่อนฝูงเขาเบื่อหน่ายว่าแบบไม่มากงไม่มาดิงไม่มาแดนกันบ้างอะติดแฟนนู่นนี่นั่น นี่คือพลังงานของเขาคนนั้นที่หลงไหลในเสน่ห์ในตัวคุณคือมากมายก่ายกองจนอยากจะอพยพย้ายถิ่นฐาน ไปอยู่บ้านคุณจนคนรอบข้างเพื่อนๆเขาเนี่ยเบื่อหน่ายเอือมระอาในการติดแฟนของเขาแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของพี่ไพ่วันนี้นะคะกรุบกริบเบาๆเสน่ห์ใดในตัวคุณที่เขาหลงไหลมากๆทุกตรงค่ะ ความเป็นคนใจดีสายเปย์เซ็กซี่นุ่มนวลมีองค์ความรู้น่ารักปุกปิ๊ก แล้วก็ที่สำคัญเป็น passion ที่เขาอยากสิงอยากอยู่ด้วยทุกวี่ทุกวัน อยากขนอพยพข้าวของไปอยู่บ้านคุณเลย ดูซิว่าพ่อแม่คุณจะรับเขาเป็นลูกเขยลูกสะใภ้หรือเปล่าก็จะตื้อจะยื้ออยู่อย่างนั้น ดื้อมึนอยู่อย่างนั้นนะคะ นี่คือพลังงานวันนี้นางฟ้าไปจ็อกกิ้งก่อน bye bye ฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคนรักนะคะ